สวัสดีค่ะ ไม่ต้องตกใจกับสีผมเรานะ เราเปลี่ยนมานิดหน่อย เอาวันนี้เราจะมาแนะนำเจ้าต้นนี้เลย ทรีน เห็นใบแบบนี้คงรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าต้นอะไร ต้นนี้มีชื่อว่าต้นมอนสเตอร่า เย่ซึ่งถ้าใครนะคะยังไม่รู้นะว่าต้นมอนสเตอร่าเนี่ยเป็นราชินีแห่งไม้ใบเลยนะทุกคน แล้วเขาเนี่ยสามารถฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ นี่เรามีอะไรจะบอกเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ เรารู้กัน2คนนะ ก็คือว่าเจ้ามอนสเตอร่าเนี่ยเป็นต้นไม้นะที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถบเกาะของทวีปอเมริกาตามป่าเขานะในเขตร้อนชื้น อุบไว้ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็มีอากาศที่ร้อน ร้อน ร้อนมาก แต่ก็มีอากาศที่ชื้นด้วย จึงเหมาะสำหรับการปลูกเจ้าต้นมอนสเตอร่าได้ เฮ้ย เมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีบรรยากาศดีๆ หิมะตกสวยๆ แบบในซีรีส์เกาหลีบ้างเนาะ มาต่อกันด้วยเรื่องการดูแลของเจ้าต้นนี้กันเลยดีกว่านะคะ ต้นมอนสเตอร่าเนี่ยชอบความชื้นนะ แต่ไม่ชอบความแฉะ งงไหม ไม่งงนะ
แล้วก็ไม่ชอบแดดจัด ไม่ควรวางเขาไว้ตรงหน้าต่างที่มีแสงแดดส่องเข้ามาโดยตรง ควรวางเขาไว้ในที่มีแสงแดดรำไร หรือแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้า หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องวางเขาไว้ตรงนั้น ก็ควรจะมีม่านพรางแสงเอาไว้พรางแสงให้เขาด้วย ส่วนห้องนะคะ ก็ควรจะมีอากาศที่ถ่ายเทไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไป แล้วถ้าใครเลี้ยงเขาไว้ที่ระเบียงห้องที่มีแดดส่องเข้ามาโดยตรง ก็ควรจะทำสแลนนะคะ พรางแสงเอาไว้พรางแสงให้เขาด้วยนะ
เรามาพูดถึงเรื่องการรดน้ำของเจ้าน้องมอนกันเลยนะคะ เอาจริงๆนะ คือเรื่องการรดน้ำเนี่ยเราไม่ค่อยนับวันในการรดน้ำเท่าไหร่ คือเราจะสังเกตจากหน้าดินไม่ก็วัดความชื้นของดินเขา โดยอุปกรณ์ของเรานะคะก็คือ เจ้านิ้วมือของเรานี่เอง
เราใช้นิ้วจุ่มลงไปในกระถางประมาณ 2 ข้อนิ้ว ถ้าเรารู้สึกว่ามีความชื้นอยู่ ก็ยังไม่ต้องรดนะ แต่ถ้าแห้งมากๆเลยแบบของเราเนี่ยก็รดได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วถ้านับเป็นวันก็ 2-3 วันครั้ง
ถ้าช่วงไหนนะคะที่มีอากาศร้อนจัดเลยแบบอบอ้าวมากๆ
แต่ถ้าหากว่าดินของเขาเนี่ยยังมีความชื้นอยู่นิดหน่อย เราจะใช้สเปรย์ใส่น้ำที่ไม่มีคลอรีนฉีดพ่นไปที่ใบของเขา ตอนเช้าหรือตอนเย็นตามเวลารดน้ำปกติค่ะ
ต่อมาก็คือวัสดุปลูกนะคะ วัสดุปลูกของเราเนี่ยจะเน้นไปที่เก็บความชื้นได้ดีแล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วย งงไหมคะกับการที่บอกว่าเก็บความชื้นได้ดีและระบายน้ำได้ดีด้วยอะค่ะคำว่าเก็บความชื้นได้ดีอะก็หมายความว่าวัสดุปลูกของเรานะจะดูดน้ำและอมไว้แต่ไม่ให้น้ำขังแฉะอยู่ในตัวกระถาง ก็คือเวลาเราลดลงไปให้น้ำเนี่ยผ่าน วัสดุปลูกนะแล้วออกทางก้นกระถางเลย ไม่ให้น้ำนะคะขังอยู่ข้างในตัวกระถางทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นตามมาได้ วัสดุที่เราใช้ก็คือ
กาบมะพร้าวสับ 70% บวกกับขุยมะพร้าว 20% แล้วก็เอา2ตัวนี้คลุกๆให้เข้ากัน นำไปแช่น้ำอย่างน้อย 1 คืน หรือว่าถ้าใครมีเวลาก็แช่ไว้ประมาณ 2-3 คืนก็ได้ค่ะ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะ เพราะว่าในมะพร้าวเนี่ยจะมีสารชนิดหนึ่งที่มันไม่ค่อยดีต่อต้นไม้ของเรา ต่อไปเราจะใส่ดินไส้เดือนหรือพีซมอส 10% แล้วก็ปุ๋ยละลายชานิดนึง เราจะดูจากต้นไม้ของเรานะว่าโตแค่ไหนแล้ว แล้วก็ขนาดกระถางของเขานะคะว่าเล็กหรือว่าใหญ่เท่าไรแล้ว ถ้าขนาดใหญ่เราก็เพิ่มปริมาณปุ๋ยให้มากขึ้นมานิดหน่อยค่ะ
อัตราส่วนที่เราบอกไปอ่ะเพื่อนๆไม่ต้อง ทำให้มันเป๊ะๆมาก คือพวกเนี้ยเราปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามพื้นที่ตามสภาพแวดล้อมของบ้านของเพื่อนๆได้เลยชอบแบบไหนก็เลือกใส่แบบนั้นได้เลย แต่ก็ต้อง ดูด้วยนะคะว่าต้นของเราเนี่ยชอบหรือไม่ชอบอะไร มาพูดถึงเรื่องปัญหาส่วนใหญ่ที่เจอกันนะ ก็คือปัญหาข้อแรกนะคะ ปัญหาใบไหม้นะคะ ขอบใบของเขาเนี่ย จะมีสีน้ำตาลแห้งนะคะ แห้งกรอบเลยอะ แบบพอเรา จับบีบโป๊ะแล้วมันจะดังแกรบแกรบอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือใบไหม้นะคะ เกิดจากแสงแดดจัดส่องเข้ามาโดนใบโดยตรงทำให้ใบของเขานะมีอาการไหม้เกิดขึ้น คือจริงๆแล้วใบไหม้เนี่ยมันไม่จำเป็นนะที่จะต้องเกิดจากขอบใบนะคะ ใบไหม้เนี่ย มันเกิดจากจุดตรงไหนก็ได้ที่แสงแดดอะส่องมากระทบโดนใบเรา แล้วแดดอะร้อนมากเกินไป อย่างของเราเนี่ยก็จะมีอยู่นะ เห็นจุดนี้ไหม เนี่ยอันเนี้ยนะคะ ก็คือว่าเราอะวางเขาไว้แดดรำไรเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าจุดๆนั้นอะมันมีช่องรูอะที่แดดมันสาดเข้ามาโดยตรงเลยอะแล้วพอไปโดนใบของเราอะจุดนั้นอะโดนแค่จุดเดียวอะใบเขาก็ไหม้เลยอะทุกคน วิธีแก้นะทุกคนก็คือย้ายเขานะคะ ไปไว้ในที่ร่ม หรือว่าหาที่วางเขาใหม่ที่แสงอะจะไม่โดนกระทบเขาแบบตรงๆ ปัญหาข้อที่2 <laughs> ข้อที่2นะคะ ก็คือปัญหาใบเหลือง ขอบใบนะคะ เริ่มเหลือง แล้วก็รามเรื่อยๆ จนเหลืองทั้งใบ เกิดจากการที่เราให้น้ำเขามากเกินไป น้ำนะคะระเหยไม่ทัน มันก็เลยเกิดปัญหากับต้นได้นะคะ
วิธีการแก้ปัญหาของใบเหลืองก็คือ ลดการให้น้ำ หรือยืดระยะเวลาการให้น้ำให้นานขึ้นค่ะ หรือไม่ก็รอจนกว่าดินจะแห้งเหมือนที่เราแนะนำไปในเรื่องการรดน้ำ
คือการนับวันการรดน้ำเนี่ย เรารู้สึกว่าบางทีมันไม่ตรงไง น้ำในกระถางมันยังไม่ระเหยหมดไปแบบยังมีความชื้นที่มากอยู่จนแบบต้นไม้รับไม่ได้อย่างเงี้ย แล้วถ้าเราลืมก็ไม่ดีใช่ไหมล่ะ ฉะนั้นนะคะทำตามวิธีที่เราแนะนำไปก็ดีนะ หรือว่าถ้าใครนะคะ แก้ปัญหาแล้ว แต่ใบยังมีการเหลืองอยู่
และใบอื่นๆก็เริ่มเหลืองตาม ให้ถอดกระถางมาเช็คที่รากเขาดูนะ
มาเช็คดูว่ารากเขาเนี่ยยัง เป็นยังไงยังอยู่ดีไหม หรือว่ามีอาการ เละๆแฉะๆแล้วนะคะ อันนั้นก็คือปัญหารากเน่าแล้วนะคะ จริงๆเจ้าต้นมอนสเตอร่าเนี่ยขวัญว่า มันก็ดูแลไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเรารู้แล้วก็เข้าใจเขา แต่การเลี้ยงต้นไม้แหละทุกคน คือถ้าเราเริ่มหัดเลี้ยงต้นไม้อะเราต้องยอมรับว่าอาจจะมีต้นที่รอดและเดินหน้าต่อไปกับเรา หรืออาจจะมีต้นที่ไม่รอดนะคะ อันนี้คือมันเป็นการเรียนรู้กันไป ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆ อย่าไปรีบ อย่างต้นมอนสเตอร่าของเรานะคะ 2ต้นนี้นะ เป็นต้นที่2และต้นที่3 คือต้นแรกของเราเนี่ยที่เอามาต้นนั้นนะเป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะคะ ต้นนั้นจะมีใบเล็กๆออกมา ยังไม่มีแฉกนะ พอเขายังเป็นใบเล็กอยู่ แต่ว่าข้างบนเขาก็จะมีแฉกแล้ว แต่ว่าช่วงนั้นนะคะ เรายังเลี้ยงต้นไม้ไม่ค่อยเก่งนะทุกคน ตอนนี้น้องก็เลยได้จากเราไปแล้ว ว่ายังเหลือยอดอยู่นะคะ เพราะว่าเราตัดยอดของเขาไว้นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า แล้วก็2ต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ตัดชำมานะคะ จากต้นใหญ่ ต้นนี้ตั้งแต่เลี้ยงมานะ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ จะมีที่เห็นแบบว่าเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย คือเห็นตั้งแต่ตอนที่เขาส่งมาแล้วนะ คือเราอะสั่งมาจาก ในเพจนะ แล้วเขาส่งมาทางไปรษณีย์ ก็เลยจะมีอาการบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่มากนะ ถ้าอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ต้นอะไรนะคะ วิธีเลี้ยงต้นไม้ยังไง หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะคะ พิมพ์ไปที่คอมเมนต์ด้านล่างได้ และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย